ไอ้มอสไปไหนวะมอสไปอยู่แก๊งโอ7แล้วครับ
คุยตอรี่อยู่
ได้ใจแค่นั้นลูกเพราะว่าถ้ามีแรงกิ่งต้องตัดจบ
เมื่อกี้โดนปะ
ใช่จ้ะเล่นต่อ
ฮะ
ได้โดนปะได้โดนไปเมืองบนปะ
โดน
ประมาณตีสามเขาบอกว่าจะ
มันด่า
ไม่เห็นไม่เยอะเลย
คือได้สูงสุดตีสามเลย
ด่าแค่ว่า BFL สีส้มอะไรก็ไม่รู้อะด่าแค่นั้น
ไม่แล้วมันโฮไม่ได้เหรอ
ไม่โฮไม่ได้
เขาบอกตัดจบ
ใครครับเอ้ยน้าเหรอครับ
มันโฮได้ไหม
ไม่ได้ลูก
ครับ
ต้องเล่นจบ
อุ้ยเอาอยู่แล้วครับ
เชี่ยหลอมันปากดีเว้ยน้อง
จริงครับไอเชี่ยหลอเดี๋ยวผมเอามาแน่ครับไอเชี่ยหลอ
ไม่ต้องรีบ
ผมไม่สนหรอกครับ
มันตามหามึงด้วยนะเว้ยพี่ได้ยินอยู่
ตามนั้น
มันตามหาผมไม่เจอเพราะตอนนั้นผมใช้หน้า31ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาให้มันเลย
ไม่ต้อง
เพื่อมันจะได้จี้ผม
ได้ไหมครับว่า
มันจะได้รู้เรื่อง
มันจะได้รู้เรื่องว่าการที่มายุ่งกับผมมันเป็นยังไงไอ้หลอ
เมื่อวานตอนดึก
เดี๋ยวไม่เจอ
เปิดน้อง
หมัดฟันร่วงไอ้สัตว์
ใช่ครับหมัดฟันร่วงหมัดเดียวหมัดฟันร่วง
คนส้นตีนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแม่งได้สม
ก่อนหน้านี้ติด
ตัวส้นตีน
ใช่ครับ
เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย
หลอไม่ใช่หลอเพราะฟันร่วงหรอครับฟันไม่แปลงครับพี่หลอ
ผมว่าผมน่าจะเล่นตามกฎกิจกรรมนะผมไม่น่าทำอะไรผิด
ใช่ครับเวลาเขาพูดกินยังเหม็น
ใจเฉยๆถูกไหม
ก็ไม่ได้
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ที่บอกผมทำยังไง
แล้วผมบอกตัวไหนว่าคุณว่าผมเอาไว้นั่นไปตี
ป่าหนูว่าไม่ต้องไปอธิบายกับมันหรอกจริงนะบอกมันเลยว่าก็คือเล่นแล้วก็กูจะตีอ่ะป่าพูด
แค่นี้แหละครับยายคือเขากวนส้นตีนผมเลยไปกระทืบ
อธิบายไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้อง
มึนนะดู
ไม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย
เดี๋ยวไอ้รายละเอียดนี้เราไปคุย
ไม่ต้องพูด
กันทีหลังแล้วกันเพราะว่า
ไม่ต้อง
โตไปแล้ว
เหี้ยแม่ง
ไม่ต้อง
อย่างนี้มันจะเริ่มปัญหาก็คือ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
นี่เราขอเวลาเลย
ใจเย็น
เอาเป็น
พี่หล่อโดนเรื่องอีกแล้วจริงๆพี่หล่อต้องอย่างนี้แหละ ไม่รู้รอบนี้จะด่าอะไรดีวะพี่หล่อรอบที่แล้ว
ปวดหัวแซนนะบอกปวดหัวจะมึนๆนะเดี๋ยวกูจัดให้แน่
วัดโซนเหรอ
ทุ่มได้ไหม2 ทุ่ม
ครึ่งชั่วโมงลูก
สองทุ่ม 6 นาที
7แล้วครับ7แล้วครับบัตรใจเย็นใจเย็นครับเก็บอาการไว้หน่อยได้ตีอยู่แล้วครับ
เป็นสัก 15ไหม
ป่าไม่ต้องไปตามน้ำมันนะมันกวนตีนนี่มันจะให้เรามีอารมณ์
15 10ได้ไหม
ไม่ reset ก่อนตอนนี้ reset ก่อน reset อารมณ์ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
ได้ครับ2 ทุ่ม
เพื่อ reset อารมณ์
ป่าเราจะคุยรายละเอียดเสร็จแล้วลูกก็ สองทุ่ม 15แล้วกัน
ผมเท่เนอะ
เมื่อกี้เรามันไม่ได้เซตอะไรเฉย
มันธรรมดารู้จักว่าไมกี้ชากิสตา
หน้าก้าวไปนะลูก
ตีนยังวะมัน
อะไรนะ
15ถึงตี 3นะลูกนะ
จบ
หน้าเก้าหน้าเก้า
เล่นมันจะจบมึงได้ด่ามันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวพอเก็บไว้เก็บไว้
อาหรอมือปืนตาบอดสีอ่ะพี่หล่อเขาเป็นโรคตาบอดสีเหรอ
ป้ายังอยู่เมืองมันอยู่เลย
รอบแล้ว30 นาทีไม่เชื่ออะไรให้บัฟจริงๆเดี๋ยว
ประมาณเยอะมากอ่ะมันออนฟุต
ได้เชิญข้างหน้าหน่อยลูก
ไอ้หล่อไอ้ควายเหี้ยเหี้ยโง่เหี้ยเหี้ยหล่อปืนครบอะพวกมึงไหวหมดเชื่อกูดิรีบทำให้ครบ
ต้องเข้าใจแผนการเล่นเยอะๆ
ปืนครบแล้วครับ
นะแต่ไม่เป็นไร
ตอนนี้พูดตรงๆคือแก๊งเราปืนครบแล้ว จริงๆนะ
เก็บรถก่อนรอบ
ขาดแค่2 กระบอกเอง
คือตอนนี้สิ่งที่มึงต้องทำนะคือมึง reset อารมณ์ทุกอย่างเซตของอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอเล่น story
แล้วใช่ปะ
แต่ตอนนี้ยื่นกันอยู่
โหลพี่ผมเขาเพิ่งชุบหมอเพิ่งชุบผมเหรอ
เฮ้รู้เรื่อง
ใครว่างป่ะมารับแรงแดงหน่อยได้ปะ
ได้ผมไป
มึงตามหากูเหรอวะฮะฮะไอเด็กเหี้ยฮะ มึงตามหากูเหรอฮะไอสัตว์ฮะ
พี่เนยวันนี้ขับรถยนต์นะพี่เนย
แล้วคุยคุย คุยคุย
เดี๋ยวพี่กับผม
เมื่อกูเดี่ยวกันไหมไอสัตว์ฮะ
ไม่เดี่ยวกูเดี๋ยวกูแพ้มึง
คุยคุย เหี้ย
ใครไม่มีรถมึงไปหารถได้พอ
คุยเหี้ยเหรอไอสัตว์
มันมีเวลาอยู่ตีตอน
โอเคเรียบร้อยจ้ะ
สองทุ่ม 15
เริ่มตอนสองทุ่ม 15นะแล้วก็เดี๋ยวยายกดเริ่มตอน
สองทุ่ม 15
โหดว่ายังเฮียไม่ครบเลยไม่เชื่อหรอก
ตอน
ไม่เชื่อหรอกยังเฮีย
สองทุ่ม
ไม่เชื่อหรอก
45อีก6 นาทีเราเคลียร์สล็อตเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อน45นะลูกนะกิได้ยินไหมลูก โอเคลูกเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน45นะ
ทุ่ม 45เนาะเคลียร์ได้อีกแค่6 นาทีใช่ไหมเรื่อง active
ใช่ลูก หรือจะเอาเวลาเพิ่มไหมยังไง
เรียบร้อย
ผมว่าเรื่อง active
ของตี
ไอ้เหี้ยคนมาคุยมันคือตัวเลียนี่แล้วมันมาพูดกับส้นตีนนะมันเมื่อก่อนยังเลียอยู่เลย
เออช่างมัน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 เล็กน้อยเล็กน้อยไม่ต้องห่วงมันถามหากูเหรออาทิตย์
ใช่ใช่
ใช่มันถามหา
กดเงินจากไอ้นี่ด้วยนะกดเงินจากธนาคารกันด้วยนะ
กูไม่ได้คาใจฝั่งมันนะกูคาใจยายเนี่ย
พี่ซันอยู่ป่ะพี่ซัน
สุดตีนยังวะ
ผมขอค่าแบงค์ลิสต์หมอหน่อยดิพี่500,000
ได้บอกได้
411พี่411 411
ฮัลโหลตรงแลนอะ รถผมไอ้เหี้ย R8 อะ
ทำไมมีอะไร
มีคนหยิบใครผิดคันไป
ไปพาวสิ
ไม่ต้องน่าจะฉันเองว่าไป อ๋อไอ้บอสไปไหนหรอวะ
จริงค่ะฮะก็บอกใช่เหรอ เอาผมพูดตรงๆนะ ไอ้ที่ผมบอกขาดบอกผมบอกว่าผมขาดสองก็บอกอ่ะไม่จริง
พี่เพิ่มเอาอย่างนั้นตัวนั้นนะ
อันนี้
ไอตัวนั้นนะไอตัวที่พี่ด่ามันนะ
ไม่แต่กูงงว่ามันไม่คือมันยังไม่มีใครแบบมาทำให้กูรู้สึกแบบ เข้าใจว่าทำให้กูรู้สึกเลยอะ
ไอเหี้ยของเหลือไดโนเสาร์อะ
ไอ5 นาที5 นาที
เช็คของกันยังไง
พี่ซัน
เด็กแค่5 นาทีนะคน
พี่ซันกับโอมลงเอ้ยมาเลเวลล่างผมได้พี่ เดี๋ยวให้โอมตีบวกสี่
เอ้ยทุกคนมึงไปรวมเลเวลล่างดิเซ็ตของเซ็ตรถอะไรแล้วก็ไปรวม
เริ่มกี่โมงพี่เนย
โอมอยู่บ้านโอม
เริ่ม สองทุ่ม 15
โอเคเลเวลล่างอะเลเวลล่าง
มีเวลาอยู่รีบทำเลย
เราหน้ากระตู้ดูไหมล่ะโอ้ไอ้ตู้
ทำอะไรมึงรีบทำ
ครับ
ตีไม่ได้
ว่าไงแอล
ตีไม่ได้แล้ว
อันเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
สีรถสีอะไรดำไหม
พี่บอกว่า พี่เพิ่งไอแอลมีเหรียญไอ้นี่เท่าไหร่มีบัตรไอเนี่ยบัตรกิจกรรมอ่ะ
ตอบด้วยนะในไฟ
คูปองกิจกรรมอ่ะ
คำตอบให้มันด้วยนะมึงไล่
รู้ไหมว่าพี่ไปแลกมาทำเนี่ย
กูจัดให้
ไม่ใช่รู้อยู่แล้วเหรอ
ไอ้ตู้อูด่าไอ้ตู้มันไม่ผมกับไอ้ตู้มันไม่โกรธกันเว้ยเอาผมพูดจริงนะผมไม่รู้ว่าถ้าสมมติไปด่าไอ้ตู้เลยตู้จะโกรธไหมแต่คือถ้ามันด่าผมผมไม่โกรธมันแน่นอนอะไม่รู้เพราะอะไรอะ
อะไรนั่นมั้ง
บอกกูอยู่ดูบอกกูเลียดูไว้เพราะกูบอกอยู่มา4 ปีทำเงียบคุย
แห่ลิงเด็ก
แซ่บกูยังไม่พูดสักคำเลย
แห่ลิงเด็กไปปืนไหลเลย ไหลเลยแหละเราใช่ใช่ใช่
ให้คนอื่นยังวะ
ถ้าแห่ลิงเนี่ย ขาดแต่ขึ้นได้แค่ยังไม่ขึ้นเฉยๆอ๋อ ไม่ผมไม่ได้ขาดสองกระบอกนะผมพูดแค่นั้นแหละ
เลิกส่งพัสดุให้คน
คือถ้าไม่มีคนแบบว่าเด็กฝึกงาน4 คนอะ ถ้านับแล้วก็ขาด6 กระบอก
ก็ตายกันทั้งวงอะไอ้เหี้ย
อะไรเพื่อนบ้าเหรอกาย
เอ็มนะจ๊ะทุกคนเล่นฟังกันนะจ๊ะแผ่น
มึง ใช่ใช่ใช่ คิดถึงหน้าก้าไหม
ลุง
เฮ้ยแกงเขาบางคนอ่ะแบบเขาชอบเล่นเป็นตัวลวงนะกูบอกก่อนเลยบางคนอ่ะ
ไอ้กายมึงดูไว้4 ปีแต่ว่ามันอาณาชีกี่ปีที่เป็นแค่เก้าอี้วะ ที่โดนไอ้ปืนเซนเซ
กูไม่รู้อ่ะ
จำไม่ผิดนะ
แต่ตัวล้วงไม่เท่าไหร่แต่ตัวส่งเนี่ยจี๊ดอยู่ตัวส่งอ่ะ
กายพูดเขาส่งอะไร
มัน ไอ้นี่นะเว้ยมันโดนตำรวจจับเลยนะเว้ย แบบการกระทำบางคนนี่โดนตำรวจจับเลยนะ
เอาของที่พี่ซันแล้ว
ไอ้กายอย่าตกใจนะกาย
พี่ซัน
อย่าส่งอะไรให้ดูอย่าตกใจนะกาย
จะส่งการแล้วก็ดีๆนะทุกคน ทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมโจเพื่อน
ใช่ครับระวังไว้
แล้วมึงหาที่รวมเลย
เรื่องโดนปรับอะไรก็ระวังไว้หน่อย
ทำอะไร
เดี๋ยวเขาโดนด้วย
แม่พญาแคมป์ไง
ใครที่ไม่ได้ทำอะไรมึงหารวมเลย
พี่ตู้ด่าพี่เบนั่งขำพี่เบด่าพี่ตู้ก็ขำ
อันนี้คือสล็อตตามนี้เลยใช่ปะ
ผมไม่รู้อ่ะ ไอ้จี้กันยังไงก็ไม่มีวันไม่มันโกรธกันนะไม่รู้ว่า
เรามึงหนักจัดกันแล้วอะ
พวกไอ้วิงเนี้ยต่อให้ผมด่าไอ้เหี้ยวิงนะไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวแอ็กสุดท้ายแม่งนั่งขำไอ้เหี้ย
เอากี่อัน
งงเหมือนกัน
สล็อตไม่ได้แล้วนะ45มันจะหยุด
เล่นกับยังเฮผมเลยไม่ค่อยอยากด่าไงเพราะว่า เพราะด่าไปแม่งก็ แม่งไม่โกรธอ่ะ
เปล่าเลย
แต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะไม่แน่ใช่เช่นเดิร์กไอเดิร์ก
469
ค่าผมก็บอกนี่เต็ม25สล็อตตอนจริงเลยเต็ม30สำรองด้วยไม่เต็มครับไม่เต็มนับแค่25นับแค่25นับแค่25ครับ คือจริงๆก็6กระบอกอ่ะ
ไอ้แมวบอกไอ้เซล
แต่ตอนแรกพวกผมมันจะปิดเรื่องนี้แต่สุดท้ายยังไงเขาก็รู้อยู่ดีแบบ ไม่ถึงแก๊งที่เราจะตีด้วยกันอะไรเงี้ยยังไงเขาก็รู้อยู่ดีว่าปืนเราเยอะเพราะปืนเราเยอะประมาณเนี้ยมาเป็นเวลาหลายวันแล้วครับ คือใน airdrop เขาเห็นกันหมดแล้ว ตอนแรกอาจจะปิดกัน จะแอบว่าเอ้ยตีไม่ติดเลยแต่เวลาพี่ๆมาถามนะปืนกี่กระบอกแล้วอ๋อ เพิ่ง14กระบอกเองครับ แต่สุดท้ายยังไงเขาก็รู้ไอ้เหี้ยเขานับมองด้วยตามองด้วยเนื้อตาเขาก็รู้เวลาเล่น airdrop เล่นอะไรเงี้ย
มีแล้ว พี่ดาวอีกไหม
เราของเมื่อวานอะมาเอาของ
เมื่อวาน airdrop 2 ทุ่มกับบูมอ๋อตอนเจอยังเฮใช่ไหมใช่ใช่ใช่ก็
ตัวล่างต้น
นั่นแหละครับ
ซื้อกระสุนให้ครบนะ ไม่มีแบ่งกระสุนนะรีบเติมให้เต็มนะกระสุนเต็มตัวแล้วก็
เติมให้เต็มแล้วเอาไว้ในตัวเลย
กระสุนหาแดกเองนะแกงไม่ออกให้
หนุกหนุกหนุกเมื่อวานละ
มันเต็มกี่นัดอะ180เหรอ
180แล้วก็ ซื้อในตัว
โอเค
ฮะ
แสนหนึ่งหมดยังในป้า
หมดแล้ว
อย่าพูดท้ากับลูกอย่าพูดท้ากับลูก
ครับลูก
หนูรู้ไหมเนี่ยว่าป้าคนนี้เขา
ขอเพิ่มได้ไหม จ้องอะไรครับ
เราแต่งตัวให้มันดีๆหน่อย
ไม่ดียังไง
ป้าคนนี้เขาคิดจะ
ทรงผมมัน ก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
ทรงผมอะไรทรงผมกูอะ
แต่ทรงผมกูมันก็ไอ้นี่แล้วมันก็ไม่เรียบร้อยแล้ว
ได้พี่วิน
ได้
แต่
ขอบคุณมากครับตอนนี้ขอบคุณมาก
จะเป็น
เออแต่ผมกูกับผมมึงก็แทบไม่ต่างกันนะถ้ามอง
พี่ดอนให้ยืมแท็ก
มันล้นเหมือนกันเรียบแป้มาเลย
ใครเทรดแท็กจากผมไปหน่อย
แบ่งได้
แปะแล้วลายแปะ
พี่ดอน
ใช้น้ำลายน้ำลายแปะ
แปะ
หลัง story ก็ได้ครับแอล
เขาเรียกตูดเป็ดอันเนี้ย
พี่เลคุยกับพี่ดอนเลย
เออเขาเรียกสองตูดเป็ด
พี่เอาเฟิร์มให้ผม
ไม่เอาจากไหนเมื่อกี้ไง
กูฉุนมากเลยกูฉุนมากเลย
ตัวหน้าเลเบลเลยครับพี่
ต้นพี่เอาให้เดี๋ยวพี่ยืนแทงหน้านะต้นล้วงซับนะเคไหม
ครับพี่
ตอนนี้กูจะเป็นไอ้นี่ละเวเดต้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขอทำธุระจะไปเทรดรถกับผม
พี่ปื้มมันใส่พี่หนักเลยเหรอ
ที่ไหนดีพี่
ไม่นะไม่เห็นใส่พี่เลย
มันด่าผมว่าอะไร
มีใครโดนหนักปะ
ก็แค่บอกว่าแบบก็แค่แบบว่าก็แค่แบบไอเบย์อยู่ไหนอะไรเงี้ย
มันด่ากูตัวเดียวเลย
ไม่มีอะไร
มาบอกไหนไหนมึงเล่นมา
แต่ตอนนั้นพี่ใช้หน้า31ไงพี่เลยไปเปลี่ยนหน้า9เลย
เล่นกับยังเฮก่อน
อยากรู้ว่ากูอยู่ไหนก็ไปสัญญากรรมที่โรงพยาบาล
มันไม่ด่ามึงคนเดียว
ได้เหรอ
เพื่อมันจะได้ชุบ
มาเอากูนะ
ตีเลย
เพื่อมันจะได้ชุบพี่จะได้สวดกับมันเลย บอกกูไม่สนนะกูคนเดียวกูพร้อมสวดอ่ะ กูไม่ได้เงียบแบบติ่มแบบมันแน่นอนแบบเมื่อวานอ่ะ
เก็ต
กำลังตีวุฒิ
ตีอะค่ะเบตีกับ
ไม่ใช่ของน้ำตาอะไรเนี่ย
หรือว่าลอยตีย้ายเบอร์ไหม
ส่งบ็อกซิ่งอะไรเนี่ย
บ็อกซิ่งอะไรคะ
โอ้เขา
เอาเราเคยไว้นะ ทรงนี้อ่ะคุณจำไม่ได้หรอ LL
ไม่ได้จำครับ
ฮะโอ้โห มึงขำอะไรมึงขำเฮียอะไรฮะอิง
เทรดรถทำอะไร
อิงแต่งตัวให้ดูดีหน่อย
ขำเฮียอะไรฮะ
เนี่ยไม่เฟี้ยวหรอ อาจจะเฟี้ยว
เดี๋ยววันนี้ใครแต่งตัวฮาเดี๋ยว ต้องโดน
ใส่สู้กัน
ดูจะแคปทีละคน ว่าแล้วก็ไปเปลี่ยนหน่อยไอเนยกูจะไม่ใส่กางเกงอะ กูอยากให้เห็นตูดลายอะ ไม่เอาตูดลายเลย แล้วดู
จริงเหรอ
ไม่ได้เหรอ
โดนใบแดง
มัน sexual harassment เกินไปอันนั้นอ่ะ
เอ้าใบแดงได้ไงอะมนุษย์คือมนุษย์ มนุษย์ก็คือ โอ้ยอะไรวะ
เครื่องมือสะเดาะกุญแจอย่าลืมนะ
ใส่สโลงใส่สโลงได้ปะแล้วก็เอาคุมหัวมันอ่ะ
มีปะสโลงอะถ้ามีก็โอเคอะ
มีที่สะเดาะกุญแจเดี๋ยวไปซื้อในคุกก็ได้ปะ
ไอ้ปืนเซนเซปืนเซนเซ
มันทำหา
เฮ้ย yes yes
นิดนึง
yes
ดังพอโตอยู่เขาน่าจะรู้จักกันหมดว่าเขาแพ้มาตอนนั้นอะ
กูลืมไปแล้วนะว่าแก๊งเราเคยสีส้มอ่ะมันยังจำได้เลยเฮีย
มันจำได้ไงวะ
จริงจริงจริงกูลืมจริง
กูลืมไปแล้วเนี่ย
มีใครเรียกผม
กูแอบเอ๊ะอยู่แต่ก็แบบเพิ่งนึกออก
เออ ตอนแรกกูงงไอ้สีส้มเฮียอะไรโอ้โหนานจัด ตั้งแต่ไปตาดำอ่ะ
ความทรงจำมันดีนะความทรงจำมันดีนะ
ตอนนี้ก็ตาดำพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าตาดำแรกๆอ่ะ
ตั้งแต่ไปยังไม่โตตอนนี้ไปโตละ
เอาเหรอ
ใช่ไปโตละ
ไอ้พวกแต่งตัวแบบไม่ เคารพแก๊งตัวเองผมไม่ชอบเลย เปลี่ยนทำไมวะ
โอ้ย
โอ้ย
แต่งตัวเป็นไอคิริว
จิ้มผิดตัวพูดง่ายๆแหละตอนนี้
แม่งโดนแค่นั้นแหละแม่งโดนแล้ว
ตอนที่ฝนซา ต่างไม่ได้เจอ
ลานจอดรถก็ได้นะ
รู้ไว้ก็
ไปรวมลานจอดไป
รู้ดีว่าเราไม่ใช่คน
จับกลุ่ม5ด้วยมาแล้วจับกลุ่ม5ด้วย
เล่นด้วยเหรอ
ใช่พี่วินเล่นพี่วินเล่น
เรารวมตรงไหนนะครับ
นายไหวกับเขาไหมเนี่ยไม่รู้เลยว่ามอส ไม่มีมอสมาช่วยอ่ะ
ก็ เปลี่ยนชุดแล้วหาฟาร์มได้เลย
น่าขอดูคนที่แต่งตัวเคารพแก๊งผมเคารพอยู่แล้ว
ออกเกมไปรับชมความสนุก
ไอ้รองเท้าพื้นแดงเขาเรียกว่ารองเท้าอะไรนะ
มึงว่า1 ใน 50มี story สุดท้ายป่ะ1 ใน 50เนี่ย
มันค้างอยู่ที่ปากอ่ะเขาเรียกอะไรนะ รองเท้าพื้นแดงอ่ะ
มันก็ต้องมีกูอ่ะมันก็ต้องมีกูอ่ะ
คริสเตียนลาบูตองไม่ใช่
ขอสัญญาเลยถ้ามันหลุดมา
อะไรวะ
กูไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
รองเท้าพื้นแดงอ่ะ
ต้องห้าวก่อน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครจำได้มั้ง
ดี
มันหลุดมาเมื่อไหร่ยังไงกูก็ต้องสวนอ่ะกูไม่ยอมโดนคนเดียวแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย
พี่หลงไหลอีซ่าโทรมาบอกว่าสู้ๆน้องไหว
พี่หลงไหลอีซ่าเหรอ
มี007ไหม
ดี
แล้วพี่เฉิน007อ่ะพี่เฉิน007อยู่ไหม
เล่นในเกมพออย่าไปอะไรกับมันมันหัวร้อนมันอินก็ปล่อยไป
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยตั้งแต่นาชีแล้วเชื่อ
ตี 1 ตี 2ไป น้องมันอันตราย
รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนมันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้